ความสุขและทุกข์ใจ
ฤดูร้อนกำลังจะผ่าน
แต่มันจะผ่านจริงเหรอมันร้อนมากเลยตอนนี้
เพราะว่าพี่ใส่หนัง
อะไรนะ
เพราะว่าพี่ใส่หนัง
จริง
ร้อน
จริงใครเขาใส่แล้ว
แต่ตอนนี้ไม่มีใครใส่แล้ว
เอาดิอ่ะเดี๋ยวผมไปเก็บ
อ่ะเดี๋ยวไปเก็บให้
ได้เก็บ
อ่ะพี่ฟิล์มเดี๋ยวผมเก็บให้
รู้สึก
พี่ฟิล์มพี่ เดี๋ยวเก็บเสื้อให้เดี๋ยวเก็บเสื้อให้
ไปคุยไปคุย
คือผมรู้สึกว่าน้องๆผมเป็นมิตรมากครับ
ผมผมช่วยครับ
ไปแล้ว
พี่ฟิล์มครับไม่ฝากด้วย
พูดอะไร มานี่ก่อน
เผลอไม่ได้
เมื่อกี้ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
มันกระทบหัวใจผมนะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
เปล่าด้วยน้องบอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่มันหลายอย่างมันวันนี้มันแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะ การเส้นทางของคนเราเข้าใจไหม มัน มันเคยเราเคยเดินทางกับเพื่อนมา
เข้าใจ
จริงๆตอนเดินเมื่อกี้ก็ได้ยิน สิ่งที่ออฟโรดกับต้าห์อู๋พูดเหมือนกันนะว่าคือคนเราอ่ะมันอยู่ด้วยกันทำงานได้มากๆอ่ะ มันมีทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติคือเราก็เคยทะเลาะกันแบบแรงมากเคยผ่าน
เคยเวลาเราสัมภาษณ์เราก็บอกว่าแบบเออสัมภาษณ์เรายังทะเลาะกันเลย
เออ
ถ้างั้นเราจะได้แบบฉายาอะไรนะหมายักษ์แมวน้อยมาได้ยังไง
เออว่ามันอยู่ตลอดเวลา
เอออยู่กันตลอดเวลา
มันเรียกว่ามันเป็นการมันไม่เข้าใจมากกว่า
อืม
แต่วันหนึ่ง เราเราก็จะเข้าใจกันมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็จะเติบโตขึ้นแล้วก็ ใช้คำว่า อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากขึ้น
ได้คือ
เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน
ใช่
แค่คิดว่าจริงๆบางทีเราเดินมาเจอตรงทางแยกอะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้เจอกันแล้ว ใช่ไหมไดมอนด์
ใช่ครับ
วันนี้
ผมแค่ แค่ อยากจะบอกตรงนี้เพราะเราก็เห็นว่าน้องๆสามคนเนาะก็เดินมากับ Across the Sky วันนี้ไม่รู้ว่าบอสต้องไปไหน แต่แค่
เอาไปร้องไห้แทนเขาซะแล้ว กอดกันกอดกัน โอ้
แต่กูแค่เชื่อว่าเพื่อนคงรออยู่ที่นี่เหมือนกัน กูร้องไห้
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นร้องตามนะ
อ่ะม่อนไปหาเพื่อนไป
ไม่คิดไม่คิด
จัดจัดการ
เพื่อน
จัดการจัดการเลยเออ
โอ้ยเป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย
คิดถึงบอส เออรู้ว่าแบบมันมันมันก็เป็นอย่างนี้แหละแค่จะบอกว่า อย่างที่บอกว่า เส้นทางเป็นเส้นทางพอมันมีเพื่อนร่วมทางมาแล้วมันถึงจุดที่ต้องแยกกันไม่ได้แปลว่าเราจะจากกันแล้วสุดท้ายแล้วเรายังอยู่ในความทรงจำถนนเส้นนั้นเวลาที่เราเดินมาด้วยกัน
ใช่
มันก็ยังคงเป็นพวกเราอยู่ และนั่นมันก็คือเรื่องราวของแจม และนั่นมันก็คือเรื่องราวของบอสไซมอนนั่นเอง และนั่นมันก็คือเรื่องราวของพวกเรา วันนี้มันถึงเกิดมาเป็นวันนี้ขึ้นมา การเกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาไม่ได้แปลว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นพวกเรา แต่เชื่อว่าเราทุกคนจะยังเติบโตต่อไปข้างหน้าในแต่ละเส้นทางของแต่ละคน ก็วันนี้พวกเราดีใจมากๆที่ได้เห็นแฟนคลับทุกคนยังไงก็ ฝาก support เส้นทางต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าถ้ามีโอกาสดีๆสักวันหนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกแน่นอน
ใช่ครับ พี่เชื่อว่ามีพี่เชื่อว่ามี
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรามีร่วมกันวันนี้คือความทรงจำด้วย
พี่เชื่อว่ามีแน่
โคตรมีความสุข
ที่สำคัญคือเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้ว
ใช่
ใช่เรารู้สึกว่า เราเห็นด้วยกันมาตั้งแต่แรก รู้สึกว่าพวกเราตอนแรกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับห้าคน เราเติบโตมาด้วยกันเห็นมาตั้งแต่แรกจริงๆ ตั้งแต่เราเป็นเด็กฝึกลาไซคอน เห็นเอิญเอิญ
อ่า
เดอะสตาร์ไอดอล ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันจนแบบ มามีวันนี้ แล้วก็ได้เจอพี่ใหญ่ทั้งสองคน
อืม
พี่แจมพี่ฟิล์มคือ
รู้สึกแก่ที่สุดในนี้
จริง
ไม่คือเขา
พี่ใหญ่
เขาทีดีมากครับเขารู้สึกว่า
อ่า
เขาไม่ได้แบบเปิดช่องว่างให้พวกเราเลย
อืม
รู้สึกว่า
ครับ
ทำไมพี่เขา friendly นะพี่เขาแบบ คอยสอนน้องคอยแบบ
ใช่
เล่นกับพวกเราแบบ
พวกพี่ไปเรื่อย
เฮ้ย
สาระ
คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
ใช่ใช่
อ่า
เนี่ยผมกล้าใช้ได้เต็มปากเลยว่ามันคือครอบครัว
แต่ผมพูดจริงนะ
ครับ
ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆผมขอบคุณพี่ๆมาก จริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับ ผมผมสารภาพได้ไหม
อ้าวได้ได้ได้
เอาจริงๆนะผมไม่กล้าคุยกับพี่สองคนนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไง
หมายถึงตั้งแต่แรกใช่ไหม
ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรก
เออคือคือสิ่งที่ผมผมเข้าใจเหมือนกันคือม่อนเขาเป็นคนแบบเงียบๆติดๆไงเขาจะเป็นแบบอารมณ์แบบติดๆผมก็เอ๊ะ
ตั้งแต่แรก เออ
ทำไมน้องไม่เคยคุยด้วย ผมก็ปกติบ้าๆบอๆผมไปไง
อืม
เออก็ไม่เห็นมีอะไรนะแต่พวกพวกพวกผมก็ผมก็เข้าไปคุยกับน้องพอน้องมันหลังๆน้องเขาก็จะแบบเออเจอแล้วก็ทักทายก็คุยด้วยกันเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นสนิทสนิทไหม
อ่าอ่า อ่า ใช่ สนิทได้
พี่
สนิท
พี่อยากสนิททุกคน
ครับ
เออไม่พี่สนิทสนิทไหมสนิทไหมเอาสนิท
สนิทครับสนิท นี่
น้องน่ารักน้องน่ารักครับ
เป็นเป็นเป็นพี่ดีมากเลยคุยเรื่องกีตาร์เลยนะ
ไปบ้านพี่ได้
อะไรประมาณประมาณอะไรนะ
ไปบ้านพี่ได้ไปเล่นกีตาร์
จริงปะ
เก็บแล้วเก็บแล้วห้องเก็บ
ได้เนี่ยเดี๋ยวผมไปบ้านพี่แจมไปเล่นกีตาร์
ใครเก็บ พี่แดด
ฮะ
พี่แดดเก็บห้องแล้ว
อันที่พี่บอกแล้วผมเล่นกีตาร์ไงผมไปรีให้ดูนะ
ได้ได้
รีเป็นนะ
อยากหยิบตัวไหนก็หยิบไป
เฮ้ย โห
จ่ายตังค์ด้วย
ฮะ
แต่จ่ายตังค์ด้วยคนพูดประโยคสุดท้าย
ใช่
พี่เขาดีเนาะ
อืม
นะเขาดีนะ
พอดี
ยังเล็งเสื้อตัวนั้นอยู่ใช่ไหม
เสื้อเสื้อแบบ
นี่พูดถึงน้องสาวเราบ้างดีกว่า
อ่า
อ่ะ
น้องสาวครับ
มาอยู่กับ
เห็นตั้งแต่วันแรกที่ประกวดเลยอ่ะ
ใช่
พี่ดูอยู่เหมือนกันพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
ก็ ก็เป็นผู้หญิงคนเดียว ก็
อ่ะ
ใช่
อย่างนี้ก็ต้องเดินไปไปไปให้กำลังใจน้องฝั่งนู้นดีกว่าปะ
คือตอนแรกหนูว่า คือตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะเข้ากับพวกพี่ๆไม่ได้เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วไม่มีเพื่อน
ลุงฟักทอง โอ้
แต่ว่า เราก็
ฮึบฮึบฮึบก่อนฮึบก่อน ฮึบฮึบ เดี๋ยวนี้แต่งหน้ามาหายฮึบก่อนฮึบฮึบก่อน
ก็ดีใจค่ะที่ที่ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งเพราะว่าก็ห่างหายไปนานเหมือนกันแล้วก็ได้มากับเพื่อนๆกับพี่ๆที่แบบเราสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอนนี้ก็เป็นคอนที่มันตื่นเต้นมากเลยชวนเพื่อนชวนพี่น้องมาเยอะมากค่ะเพราะว่า เหมือนมันเป็นครั้งแรกของหนูด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นอีกเมื่อไหร่ ก็วันนี้ก็เห็นคนเต็มไปหมดเลยก็เลยรู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วย
จริง ผม จริงทุกคนน่ะ เออ
ผมเองก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยดีกว่าที่ สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็จัดให้มันเป็นแฟนคอนเสิร์ตแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่เอิญพูดผมก็ ตัวผมเองผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นแบบนี้กับพี่ๆกับทุกคนแบบนี้อีกเมื่อไหร่ครับ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยครับผมขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก
ได้ครับ ผมผมปิดท้ายนะ
อ่าอ่าวันวันปิดวันปิด
ได้ได้ครับ โอเคครับ ผมก็ อยากขอบคุณทุกคนแล้วกันครับผมที่ support มาตลอด แล้วก็ขอบคุณเบื้องหลังทุกคนด้วยนะครับผมที่เต็มที่นะครับที่ทำให้มีงานนี้ขึ้นมานะครับผมก็ทุกคนก็เหนื่อยกันมากประชุมกันนอนดึกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นโดยตลอดนะครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ไม่ใช่แค่เบื้องหลังนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ จากใจเลยครับ
แล้วก็ ผมขอเป็นตัวแทนนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ทำให้เกิดแฟนคอนสนุกๆแบบนี้นะครับขอบคุณพี่เบนพี่ติ๊กนะครับ
ครับ
Music Director นะครับที่สร้างสรรค์ดนตรีดีๆแบบนี้ขอบคุณพี่พี่นักดนตรีด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณครูพีนะครับคุณครูทุกท่านที่คอยมาไกด์และสอนร้องเพลงนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่มิกด้วยครับ choreograph คนเก่งของเรานะครับ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะครับจากพี่สไปร์นี
อ่าทีมงานพิสไฟด้วย
่ ขอบคุณทีมงานทุกท่านเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับทีม
ครับผม
ช่องวันทุกทีมเลยทีม stage นะครับที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้น ขอบคุณมากๆครับ
ผมก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับและที่สำคัญอย่าลืมขอบคุณทุกคนมากๆที่ซื้อบัตรมาดูพวกเรานะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ อยากจะถามจังเลยถ้าครั้งหน้ามีอีกจะมาไหมฮะ ฮะ สัญญานะ สัญญาว่าครั้งหน้าจะมันให้มากกว่านี้อีกเดี๋ยวพวกเราจะจัดเต็มมากกว่านี้อีกถ้า
Yeah.
มีโอกาส
อ่า
ครับ
ครับ ไปงั้นเราไปสู่บทบทเพลงสุดท้ายดีกว่าที่เราจะ ร้องให้กับทุกคนฟังนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องเพลงนี้ได้เหมือนกันนะครับงั้นก็ขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับกับเพลงหมั่นคอยดูแลใจและรักษาใจตัวเองนะครับ
ครับผม
ก็เพลงสุดท้ายแล้วเราอยากขออะไรสักอย่างนะครับ เราอยากให้ทุกคนเปิด แฟลชขึ้นมานะครับ
อยากเห็น
ขอแฟนกันคนละดวงเลยเร็ว อยากเห็นทะเลดาว
เปิดแฟลชขึ้นมาเลยครับ
เร็วโอ้ยสวยมาก
ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างหายไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใดหัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่เกิดวันไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดถึงใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือให้เราคอยดูเสมอหากเราหากันไปแล้วหัวใจจะ มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ
ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างหายไป
คือว่าเรา ลำบากอยู่หนใดหัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมี อาจจะรักกันไปแล้วใจจะ คอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่ เธอ
สองสามขอบคุณครับ